คนมีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่านครับ ตัวของท่านนั้นเคยได้ยินได้ฟังกันไหมว่า คนมีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่เหล่าเทวดาส่งลงมาเกิด เป็นคนที่มีบุญญาธิการมาก เกิดมาแล้วชีวิตจะร่ำรวยเงินทอง จะได้กลายเป็นเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัว คนมีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่านครับ ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบาก ไม่ว่าจะทำอะไร ก็จะเจริญรุ่งเรือง และเกิดมาชาตินี้จะไม่มีทางลำบากอีกต่อไป ทุกท่านครับ ตัวของท่านนั้น ได้ยินได้ฟัง คำเหล่านี้มาแล้วกันหรือไม่ แต่ทำไมบางคนนั้นอายุก็หกสิบแล้ว แถมมีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือทั้งสองข้าง แต่ชีวิตทำไมยังลำบากอยู่ ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท บ้านอยู่ก็แทบจะไม่มีเลย ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ดูขาดแคลนกันไปหมด ทุกท่านครับ อาจจะยังมีหลายคนที่ยังสงสัยกันอยู่แบบนี้ มันเป็นเพราะเหตุใดกัน จึงทำให้คนที่มีเส้นกากบาท ที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น บางคนถึงลำบากและบางคนถึงรวยมาก ทุกท่านครับ ท่านโชคดีแล้ว ที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปวิดีโอนี้ เพราะในคลิปนี้ตัวของอาจารย์ จะมาบอกข้อห้าม ที่ตัวของคนที่มีเส้นกากบาท ที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ห้ามทำเด็ดขาด ถ้าไม่อย่างนั้นตัวของท่าน จะลำบากไปตลอดชีวิต ข้อห้ามที่ตัวของอาจารย์ จะมาบอกตัวของท่านในวันนี้ มีอยู่สิบข้อห้าม ที่ตัวของคนที่มีเส้นกากบาท ห้ามทำเด็ดขาด สิบข้อห้ามนั้นจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ คนมีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่านครับ ตัวของท่านนั้นเคยสงสัยกันไหมครับว่า ตัวของเรานั้นก็หมั่นเข้าวัดทำบุญ และทำบุญก็มาเยอะแล้วแต่ทำไม ชีวิตถึงยังลำบากขนาดนี้อยู่แต่ทำไม คนอื่นไม่เห็นทำอะไรเลย แต่ชีวิตยิ่งร่ำรวยขึ้นทุกวัน หลายๆคนนั้นอาจจะท้อและน้อยใจกันบ้างใช่ไหมครับ ทุกท่านครับอาจารย์อยากจะบอกทุกท่านว่า นั่นอาจเกิดมาจากตัวของท่านนั้น หลงทำผิดข้อห้ามที่ตัวของคนมีเส้นกากบาท ไม่ควรทำ จึงเป็นเหตุให้ตัวของท่านนั้นไม่หลุดพ้นจากความลำบากสักที ข้อห้ามที่ตัวของคนมีเส้นกากบาทห้ามทำ มีสิบข้อดังนี้ครับ ข้อห้ามข้อที่หนึ่งห้ามทุบตีพ่อแม่เด็ดขาด ข้อห้ามข้อที่สองห้ามกล่าวร้ายพ่อแม่เด็ดขาด ข้อห้ามข้อที่สาม เวลาที่พระท่านนั้นเดินผ่าน ห้ามยืนเทียบตัวท่านเด็ดขาด ข้อห้ามข้อที่สี่ ห้ามให้ตัวของท่านนั้นเอาของเหลือใส่บาตรพระสงฆ์เด็ดขาด ข้อห้ามข้อที่ห้า ห้ามนินทาคนอื่นอย่างเด็ดขาด ข้อห้ามข้อที่หก ห้ามให้ตัวของท่านนั้น พ่นน้ำลายในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เด็ดขาด ข้อห้ามข้อที่เจ็ด ห้ามให้ตัวของท่านนั้น ทิ้งข้าวที่กินไม่หมดอย่างเด็ดขาด ข้อห้ามข้อที่แปดคือห้ามให้ตัวของท่านนั้นลอดราวตากผ้าเด็ดขาดข้อห้ามข้อที่เก้า คือห้ามให้ตัวของท่านนั้น ห้ามเก็บพระในกางเกงเด็ดขาด ข้อห้ามข้อที่สิบห้ามให้ท่านนั้น กินข้าวก่อนพ่อแม่เด็ดขาด คนมีเส้นกากบาททุกท่านครับถ้าหากว่า ตัวของท่านนั้นสามารถหลีกเลี่ยงสิบข้อห้ามนี้ได้ตัวของอาจารย์บอกได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอีกต่อไปอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าตัวของท่านนั้น จะไปอยู่ในสถานที่ที่ลำบากที่สุดแต่ตัวของท่านนั้นก็ยังจะมีกินมีใช้ไปตลอด คนมีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่านครับ ถ้าหากว่าในตอนนี้นั้นตัวของท่านยังเจอแต่ความลำบากอยู่อายุก็ปาไปหกสิบแล้ว แต่ยังไม่มีเงินเก็บเลยสักก้อน เงินจะซื้อข้าวกินก็ยังไม่มีเลย ไปทำงานที่ไหนก็ถูกแต่เจ้านายด่า หนี้สินก็ท่วมหัวอยู่มากมาย ทุกท่านครับตัวของท่าน ได้เจอปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ นั่นแหละครับทุกท่าน ตัวของท่านนั้นโชคดีแล้ว ที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือบุญวาสนาของท่าน ที่จะทำให้ตัวของท่านนั้น ชีวิตพลิกผันนับแต่นี้เป็นต้นไป เพราะว่าในคลิปนี้ ตัวของอาจารย์ได้นำเอาเคล็ดลับการแก้กรรมห้าข้อ มาให้กับทุกท่านนั้นได้ปฏิบัติตามกันครับ เป็นการแก้กรรมที่ทำแล้ว และได้เห็นว่าได้ผลจริง ได้ผลทันตาเห็น วิธีแก้กรรมข้อที่หนึ่งคือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นรักษาศีลห้า วิธีการแก้กรรมข้อที่สองคือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นทำดีกับพ่อและแม่ วิธีแก้กรรมข้อที่สามคือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นในการให้ทาน วิธีแก้กรรมข้อที่สี่คือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นในการภาวนา วิธีแก้กรรมข้อที่ห้าคือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ คนมีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่านครับ ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตาม ที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว โดยมีสิบข้อห้าม และมีห้าข้อปฏิบัติ ที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปนั้น ถ้าหากว่าตัวของท่านทำตามได้ทุกข้อ ตามที่อาจารย์ได้บอกไปแล้ว อาจารย์ขอบอกได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า ตัวของท่านนั้น ถึงแม้จะอายุหกสิบแล้ว ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะร่ำรวย ที่ชีวิตจะพลิกผันแบบกระทันหัน อย่างเช่นว่า ตัวของท่านนั้นอาจจะถูกลอตเตอรี่ห้าหาหกใบ หรือว่าตัวของท่านนั้นจะได้โชคใหญ่โดยไม่คาดคิดคาดฝัน จนทำให้ชีวิตของท่านนั้น สุขสบายไปตลอดทั้งชาติกันเลยทีเดียว แต่ถ้าหากว่าตัวของท่าน คนมีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ได้ทำตามที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว แต่ว่าชีวิตก็ยังไม่พุ่งเท่าที่ควร ยังเหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่าง มากีดกั้นเอาไว้อยู่ ทำอะไรก็ยังดูติดติดขัดขัดกันไปหมด เวลาซื้อหวยก็ถูกแค่นิดเดียว อย่าเป็นกังวลไปเลยครับทุกท่านนั่นแหละครับ เกิดมาจากตัวของท่านนั้น ยังไม่ทำพิธีการเปิดดวง เปิดทรัพย์รับโชค เพื่อให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาทดแทนสิ่งเก่าๆ ที่หายออกไปแล้ว ดังนั้นวันนี้ตัวของอาจารย์ จึงได้นำเอาเคล็ดลับการเสริมดวง มาฝากทุกท่านอีกแล้วครับ การเสริมดวงที่อาจารย์ได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ยังไม่เคยบอกในที่ใดมาก่อน เพิ่งมาบอกในที่นี่ที่เดียว เป็นการแก้กรรมที่ทำแล้ว ได้ผลที่สุด โดยที่ตัวของท่านนั้น ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองเลยแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องมีค่าครูบาอาจารย์ ไม่ต้องมีเครื่องไหว้บูชาอะไรทั้งนั้น ขอเพียงแต่ให้ตัวของท่านนั้น ท่องประโยคต่อไปนี้ก่อนนอนในทุกๆคืน พร้อมกับให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์อยู่ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่า ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิด การงานจงเปิด การเงินจงเปิด ความรักจงเปิด ชีวิตจงเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้นี้ ไปสร้างบุญกุศล สร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัยนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน สุดท้ายนี้ขออวยพรในทุกท่านนั้นโชคดี มีแต่ความสุขหายจากโรคภัย เงินทองนั้นไหลมาเทมา เทวดาคุ้มครองเดินทางปลอดภัย หมู่มารนั้นอย่าคิดที่จะมาไกล ด้วยเถิน สาธุ สาธุ สาธุ